วันหนึ่งเธอจาริกไปยังป่าอันธวัน ณ กระท่อมที่เขาสร้างไว้ถวาย นันทมานพญาติของเธอผู้เคยหลงรัก แอบเข้าไปซ่อนอยู่ใต้เตียง เธอกลับจากบิณฑบาตเข้าไปนั่งพักในกระท่อม แสงแดดภายนอกยังอาบในตาอยู่ เธอยังไม่ทันเห็น เขาก็ก้าวขึ้นเตียง แล้วกระทำในสิ่งที่โลกไม่อาจยกโทษให้ได้ แต่เธอไม่ใช้ฤทธิ์ขัดขืน เพราะเธอรู้ว่าการตอบโต้ด้วยฤทธิ์ไม่ได้ดับทุกข์ของใคร เธอร้องห้ามไม่ใช่เพื่อป้องกันตนเอง แต่เพื่อป้องกันเขาจากบาปกรรม เขาไม่ฟัง เขาได้กระทำจนเสร็จแล้วหลบหนี แผ่นดินแยกออกเป็นสอง กลืนร่างของเขาสู่อเวจีมหานรกในทันที ผู้คนต่างถกเถียงกันว่า แม้เป็นพระอรหันต์ยังถูกข่มขืน แล้วใจจะยังหลุดพ้นหรือไม่ พระพุทธองค์ตรัสตอบด้วยปัญญาอันประเสริฐว่า กามไม่อาจซึมเข้าสู่ใจพระขีณาสพได้ เหมือนน้ำบนใบบัว เหมือนเมล็ดผักกาดบนเหล็กแหลม ไม่ติด ไม่ตั้งอยู่ พระอุบลวรรณาเถรีไม่มีราคีแม้กายจะถูกรุกราน เพราะจิตของเธอปลอดจากความเป็นของเราไปแล้ว เธอไม่เหลือสิ่งใดในโลกให้ทำร้าย และนั่นคือชัยชนะเหนือโลกทั้งปวง